จากการที่กรมส่งเสริมการเกษตรโดยท่านพันธิมลชัญญานุวัฒน์ อธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร มีนโยบายที่จะพัฒนาบุคลากรให้มีความสามารถในการบริหารงานส่งเสริมการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ เพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องเกษตรกรในประเทศไทย ทำให้พวกเราทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาหาความรู้ เพื่อก้าวสู่นักบริหารที่มีคุณภาพของกรมส่งเสริมการเกษตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศรีดารีสอร์ท จังหวัดนครนายก รวมเวลา สิบเก้า วัน เพื่อให้ความหวังของกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นความจริง เกษตรกรไทยมีความก้าวหน้าในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม พวกเราทั้งหมดได้ร้อยรวมใจเป็นหนึ่งเดียว เข้ารับการฝึกอบรมหลักสูตรนักบริหารส่งเสริมการเกษตรระดับอำเภอ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อย่างเข้มแข็ง ทั้งด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม จริยธรรม ทักษะการบริหารงาน บริหารคน บริหารงบประมาณ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการฝึกอบรม จนได้รับคำชมจากคณะวิทยากร และผู้จัดการฝึกอบรมหลายครั้ง พวกเราสัญญากันว่าเราจะไม่ทำให้ท่านผู้บริหารของกรมส่งเสริมการเกษตรต้องผิดหวัง พวกเราพร้อมแล้วที่จะนำเอาความรู้ความสามารถและประสบการณ์ไปพัฒนาเกษตรกรไทยให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ อยู่ดีกินดี นี่คือปณิธานของพวกเรา นสอ ห้าห้า
เมื่อได้เห็นหน้าเขาเพียงหน่อยเดียว ครั้งเหนียวจิตใจเลื่อนลอยเฝ้าคอยแอบมองเขาอยู่ได้ แปลกใจไม่เบานี่ใจของเราเป็นอะไร ร้อนรุ่มกลุ่มใจ จะบอกกับใครเขาอย่างไรเล่า เมื่อได เห็นหน้าแล้วลาจากลับ เหมือนกับจิตใจวูบหายกระวนกระวายแสนจะเศร้า เฝ้าเมื่อมองหาไม่พบหน้าตาพาเงียบเหงา รู้แล้วตกเป็นทาสเขา ให้เรา คอยหา โอ้แปลกแท้ใจ แอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า ร้อนร้อนสวงในจะทำฉันใดให้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนาใครกันล่ะ ก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพากลุ่มนัก เขาจากไปหนแห่งใด โปรดทราบว่าใครเขาคิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงเตือนอย่าเลือนลับเลยหรือทำให้รู้เสียงเพลงแว่วได้ยินก้องหู รู้ไหมใคร เขาคิดถึง โอ้แปลกแท้ใจ แอบรักคิดถึงเขาอยู่ได้ ปักจิตใจอยากพบเห็นหน้า ร้อนร้อนสวงในจะทำฉันใดให้เขารู้ว่า รักคิดถึงเขาหนักหนาใครกันล่ะ ก็น่าจะรู้ ไม่ได้เห็นหน้ายิ่งพากลุ่มนัก เขาจากไปหนแห่งใด โปรดทราบว่าใครเขาคิดถึงอยู่ ได้ฟังเพลงเตือนอย่าเลือนลับเลยหรือทำให้รู้เสียงเพลงแว่วได้ยินก้องหู รู้ไหมใคร เขาคิดถึง